ระบบต่อมไร้ท่อก็เป็นอีกระบบหนึ่งที่ทำให้การควบคุมอวัยวะต่างๆ และรักษาดุลยภาพของร่างกาย โดยสารเคมีที่ต่อมไร้ท่อสร้างขึ้น คือฮอร์โมนที่เรารู้จักกันนั่นเองค่ะ ก่อนอื่น ขออธิบายลักษณะต่อมภายในร่างกายของเราก่อนนะคะว่า ต่อมมีสองชนิด คือ หนึ่ง ต่อมมีท่อ หรือ เอ็กโซไครน์แกลนด์ ในต่อมนี้เมื่อผลิตสารแล้วก็จะมีท่อสำหรับหลั่งสารได้โดยตรง เช่น ต่อมเหงื่อ ต่อมน้ำลาย ต่อมน้ำตา ชนิดที่สอง ต่อมไร้ท่อ หรือ เอนโดไครน์แกลนด์ โดยต่อมนี้เมื่อผลิตสารแล้วจะไม่มีท่อสำหรับหลั่งสารออกมา แต่จะต้องอาศัยระบบหมุนเวียนเลือดในการลำเลียงสารไปส่วนต่างๆทั่วร่างกาย และสารที่สร้างมาจากต่อมไร้ท่อ คือฮอร์โมน ทำหน้าที่ควบคุมอวัยวะต่างๆ และรักษาดุลยภาพของร่างกาย
ต่อมไร้ท่อของมนุษย์มีหลายต่อม แต่ละต่อมกระจายอยู่ตามตำแหน่งต่างๆของร่างกาย ซึ่งสร้างและหลั่งฮอร์โมนที่มีหน้าที่แตกต่างกัน นอกจากต่อมไร้ท่อยังมีเนื้อเยื่อของร่างกายที่สามารถสร้างฮอร์โมนได้เช่นกัน เช่น ไต เนื้อเยื่อชั้นในของกระเพาะอาหาร เมื่อฮอร์โมนถูกลำเลียงไปถึงอวัยวะเป้าหมายจะจับกับเซลล์เป้าหมายได้อย่างไร ฮอร์โมนที่แพร่ออกจากระบบหมุนเวียนเลือดจะไปจับกับตัวรับที่เซลล์เป้าหมายที่จำเพาะกับฮอร์โมนนั้นๆ ฮอร์โมนจึงจะสามารถออกฤทธิ์ที่เซลล์เป้าหมายได้ การจับกันของฮอร์โมนกับเซลล์เป้าหมายจึงจับกันอย่างจำเพาะ เปรียบเหมือนกับลูกกุญแจที่มีรูปร่างเข้ากันได้กับแม่กุญแจพอดี จึงทำให้ฮอร์โมนสามารถออกฤทธิ์ได้ ส่วนเซลล์ใดที่ไม่ใช่เซลล์เป้าหมายของฮอร์โมนนั้น จะไม่มีตัวรับทำให้ฮอร์โมนไม่สามารถออกฤทธิ์ต่อเซลล์นั้นได้ ฮอร์โมนมีผลต่อเซลล์เป้าหมายอย่างไร ฮอร์โมนชนิดเดียวกันมีผลต่อเซลล์เป้าหมายได้หลายชนิด และออกฤทธิ์ให้มีการตอบสนองที่แตกต่างกัน ถ้าอินซูลินจับกับตัวรับที่เซลล์กล้ามเนื้อโครงร่างจะออกฤทธิ์ให้นำกลูโคสไปใช้เป็นพลังงาน หรือเก็บสะสมไว้ในรูปไกลโคเจนเพื่อใช้ในเวลาจำเป็น และถ้าอินซูลินจับกับตัวรับที่เซลล์ไขมันจะออกฤทธิ์ให้นำกลูโคสไปใช้ในการสังเคราะห์ลิพิด นอกจากฮอร์โมน ฮอร์โมนประสาท และสารสื่อประสาท ซึ่งเป็นสารเคมีที่สัตว์สร้างขึ้นเพื่อใช้ควบคุมการทำงานของระบบต่างๆภายในร่างกายแล้ว นักวิทยาศาสตร์ยังได้มีการศึกษาเกี่ยวกับสารเคมีที่ใช้สื่อสารระหว่างสัตว์สปีชีส์เดียวกัน เรียกว่าฟีโรโมน การทำงานของฮอร์โมน ฮอร์โมนที่ร่างกายผลิตมีหลายชนิด ทำหน้าที่แตกต่างกัน และออกฤทธิ์ที่เซลล์เป้าหมายต่างกัน สามารถแบ่งฮอร์โมนเป็นกลุ่มต่างๆ ตามการทำงานของฮอร์โมนได้ดังนี้ หนึ่ง ฮอร์โมนที่ควบคุมการสร้างและหลั่งฮอร์โมนชนิดอื่น สอง ฮอร์โมนที่ควบคุมและเกี่ยวข้องกับเมแทบอลิซึม สาม ฮอร์โมนที่ควบคุมการสืบพันธุ์และการเจริญเติบโต สี่ ฮอร์โมนที่ควบคุมการรักษาดุลยภาพของน้ำและแร่ธาตุ ห้า ฮอร์โมนที่ทำหน้าที่อื่นๆ หนึ่ง ฮอร์โมนที่ควบคุมการสร้างและหลั่งฮอร์โมนชนิดอื่น ฮอร์โมนส่วนใหญ่ที่สร้างจากไฮโพทาลามัสและต่อมใต้สมองส่วนหน้า ทำหน้าที่ควบคุมการสร้างและการหลั่งฮอร์โมนชนิดอื่น ได้แก่ หนึ่งจุดหนึ่ง ฮอร์โมนจากไฮโพทาลามัสทำหน้าที่กระตุ้นและยับยั้งการสร้างและการหลั่งฮอร์โมนจากต่อมใต้สมองส่วนหน้า ได้แก่ โกนาโดโทรฟินรีลีสซิ่งฮอร์โมน ทำหน้าที่ควบคุมการสร้างและหลั่งโกนาโดโทรฟินจากต่อมใต้สมองส่วนหน้า ไทรอยด์รีลีสซิ่งฮอร์โมน ทำหน้าที่กระตุ้นต่อมใต้สมองส่วนหน้าให้สร้างและหลั่งไทรอยด์สติมิวเลติ้งฮอร์โมน คอร์ติโคโทรปินรีลีสซิ่งฮอร์โมน ทำหน้าที่กระตุ้นต่อมใต้สมองส่วนหน้าให้สร้างและหลั่งอะดรีโนคอร์ติโคโทรปิกฮอร์โมน โกรทฮอร์โมนรีลีสซิ่งฮอร์โมน ทำหน้าที่กระตุ้นการสร้างและหลั่งโกรทฮอร์โมนจากต่อมใต้สมองส่วนหน้า โกรทฮอร์โมนอินฮิบิติ้งฮอร์โมน ทำหน้าที่ยับยั้งการสร้างและหลั่งโกรทฮอร์โมนจากต่อมใต้สมองส่วนหน้า โดพามีน หรือโพรแลคตินอินฮิบิติ้งฮอร์โมน ทำหน้าที่ยับยั้งการสร้างและหลั่งโพรแลคตินจากต่อมใต้สมองส่วนหน้า
นอกจากนี้ไฮโพทาลามัสยังสร้างและหลั่งฮอร์โมนประสาท โดยสะสมไว้ที่ปลายแอกซอนในต่อมใต้สมองส่วนหลัง เมื่อถูกกระตุ้นจะมีการหลั่งฮอร์โมนประสาท และไปมีผลต่ออวัยวะเป้าหมายโดยตรง ได้แก่ แอนติไดยูเรติกฮอร์โมน ทำหน้าที่ควบคุมดุลยภาพของน้ำ ออกซิโทซิน ทำให้กล้ามเนื้อเรียบที่มดลูกบีบตัว และกระตุ้นการหลั่งน้ำนม หนึ่งจุดสอง ฮอร์โมนจากต่อมใต้สมองส่วนหน้าทำหน้าที่ควบคุมการสร้างและการหลั่งฮอร์โมนจากต่อมไร้ท่ออื่น ๆ ได้แก่ โกนาโดโทรปิน ประกอบด้วย ฟอลลิเคิลสติมิวเลติ้งฮอร์โมน และลูทิไนซิ่งฮอร์โมน ทำหน้าที่กระตุ้นรังไข่และอัณฑะให้สร้างฮอร์โมนเพศ ไทรอยด์สติมิวเลติ้งฮอร์โมน ทำหน้าที่กระตุ้นต่อมไทรอยด์ให้หลั่งฮอร์โมนเป็นปกติ อะดรีโนคอร์ติโคโทรปิกฮอร์โมน ทำหน้าที่กระตุ้นต่อมหมวกไตส่วนนอกให้หลั่งฮอร์โมนเป็นปกติ สอง ฮอร์โมนที่ควบคุมและเกี่ยวข้องกับเมแทบอลิซึม เมแทบอลิซึมต่างๆที่เกิดขึ้นในสิ่งมีชีวิตล้วนส่งผลต่อการรักษาดุลยภาพของร่างกาย เนื่องจากเมแทบอลิซึมเป็นการสลายสารโมเลกุลขนาดใหญ่ให้เป็นสารที่มีโมเลกุลขนาดเล็ก เช่น การหายใจระดับเซลล์ สองจุดหนึ่ง กลุ่มฮอร์โมนจากต่อมไทรอยด์ ต่อมไทรอยด์เป็นต่อมไร้ท่อที่มีขนาดใหญ่ อยู่บริเวณลำคอติดกับกล่องเสียง มีลักษณะเป็นพู แบ่งเป็นสองพู ต่อมไทรอยด์ประกอบด้วยไทรอยด์ฟอลลิเคิล กลุ่มเซลล์ที่เรียงเป็นชั้นเดียว ทำหน้าที่สร้างไทรอยด์ฮอร์โมนโดยใช้ไอโอดีนเป็นองค์ประกอบ ฮอร์โมนนี้ส่วนใหญ่จะอยู่ในรูปของไทรอกซิน และปล่อยเข้าสู่ระบบหมุนเวียนเลือด นอกจากนี้ยังพบเซลล์ซีหรือเซลล์พาราฟอลลิคิวลาร์อยู่ระหว่างไทรอยด์ฟอลลิเคิล ซึ่งสร้างฮอร์โมนที่เกี่ยวข้องกับการควบคุมสมดุลของแคลเซียม
ไทรอกซินทำหน้าที่ควบคุมอัตราเมแทบอลิซึมของร่างกาย เช่น ควบคุมการสลายสารอาหาร เร่งการสลายลิพิด กรณีที่ต่อมไทรอยด์สร้างไทรอกซินได้น้อยกว่าปกติ จะแสดงออกในผู้ป่วยที่เป็นเด็กและผู้ใหญ่แตกต่างกันคือ การขาดไทรอกซินในวัยเด็กจะมีผลให้ร่างกายและสมองเจริญน้อยลง ทำให้ร่างกายเตี้ยแคระ แขนสั้น ขาสั้น ผิวหยาบแห้ง ผมบาง ปัญญาอ่อน กลุ่มอาการเช่นนี้เรียกว่าเครทินิซึม การขาดไทรอกซินในผู้ใหญ่จะทำให้มีอาการเหนื่อยง่าย น้ำหนักเพิ่ม ทนความหนาวไม่ได้ กล้ามเนื้ออ่อนแรง หัวใจโต ร่างกายอ่อนแอ ติดเชื้อง่าย มีอาการซึม เฉื่อยชา และความจำเสื่อม กลุ่มอาการเช่นนี้เรียกว่ามิกซิดีมา ซึ่งมีลักษณะบวมที่บริเวณใบหน้า มือ และเท้า รอบดวงตาบวมน้ำ หน้าหมองคล้ำ ผมและผิวแห้ง ในภาวะที่ร่างกายขาดไอโอดีน จะทำให้ต่อมไทรอยด์ไม่สามารถสร้างไทรอกซินได้ ผู้ป่วยจะมีอาการเหมือนมิกซิดีมา แต่จะพบต่อมไทรอยด์ขยายขนาดผิดปกติ โรคคอพอกอีกชนิดหนึ่งคือโรคคอพอกเป็นพิษ Toxic Goiter เนื่องจากต่อมไทรอยด์ถูกกระตุ้นให้สร้างฮอร์โมนมากเกินไป ไฮเปอร์ไทรอยดิซึม ทำให้สร้างไทรอกซินออกมามากกว่าปกติ ผู้ที่เป็นโรคนี้ คอจะไม่โตมากนัก แต่บางคนอาจมีอาการตาโปนด้วย สาเหตุเนื่องจากความผิดปกติบางอย่างในร่างกายเป็นเหตุให้ต่อมไทรอยด์ถูกกระตุ้นให้ทำงานตลอดเวลา ต่อมจึงขยายโตขึ้น สองจุดสอง กลุ่มฮอร์โมนจากต่อมหมวกไต ต่อมหมวกไต Adrenal Gland อยู่บริเวณเหนือไตทั้งสองข้าง ต่อมนี้ประกอบด้วยเนื้อเยื่อชั้นนอก เรียกว่าต่อมหมวกไตส่วนนอก Adrenal Cortex และเนื้อเยื่อชั้นใน เรียกว่าต่อมหมวกไตส่วนใน Adrenal Medulla กลูโคคอร์ติคอยด์เป็นกลุ่มฮอร์โมนสร้างจากต่อมหมวกไตส่วนนอก ทำหน้าที่หลักในการควบคุมเมแทบอลิซึมของคาร์โบไฮเดรต คอร์ติซอลมีหน้าที่สำคัญในการเพิ่มระดับน้ำตาลในเลือด โดยกระตุ้นเซลล์ตับให้เปลี่ยนกรดอะมิโนและกรดไขมันเป็นคาร์โบไฮเดรต และเก็บสะสมไว้ในรูปของไกลโคเจน ทำให้ตับมีไกลโคเจนสะสมสำหรับเปลี่ยนให้เป็นกลูโคสส่งเข้าสู่ระบบหมุนเวียนเลือด การมีกลูโคคอร์ติคอยด์มากเกินไปทำให้เกิดกลุ่มอาการคูซิ่ง ผู้ป่วยจะมีความผิดปกติเกี่ยวกับเมแทบอลิซึมของคาร์โบไฮเดรต โปรตีน และลิพิด ระดับน้ำตาลในเลือดสูง เกิดขึ้นเนื่องจากมีการสลายโปรตีนและลิพิดบริเวณแขนขา ขณะที่มีการสะสมลิพิดที่บริเวณแกนกลางของลำตัว ทำให้กล้ามเนื้ออ่อนแรง มีลักษณะแขนขาเรียวลีบ พุงยื่น ใบหน้ากลมคล้ายดวงจันทร์ อาการเช่นนี้พบได้ในผู้ป่วยที่ได้รับการรักษาด้วยยาที่มีฮอร์โมนในกลุ่มนี้ เช่น คอร์ติโคสเตียรอยด์ เพื่อป้องกันการแพ้หรืออักเสบติดต่อกันเป็นระยะเวลานาน เอพิเนฟริน หรืออะดรีนาลีน และนอร์เอพิเนฟริน หรือนอร์อะดรีนาลีน เป็นฮอร์โมนที่สร้างจากต่อมหมวกไตส่วนในและออกฤทธิ์เหมือนกันโดยกระตุ้นให้เพิ่มการละลายไกลโคเจน มีผลทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดเพิ่มขึ้น นอกจากนี้ยังกระตุ้นหัวใจเต้นเร็ว ความดันเลือดเพิ่มขึ้น ทำให้เกิดการคลายตัวของกล้ามเนื้อเรียบอาร์เทอรีขนาดเล็กที่บริเวณหัวใจและกล้ามเนื้อโครงร่างที่เหมาะสมกับร่างกาย สองจุดสาม กลุ่มฮอร์โมนจากตับอ่อน ตับอ่อนทำหน้าที่เป็นทั้งต่อมมีท่อและต่อมไร้ท่อ ส่วนที่เป็นต่อมมีท่อทำหน้าที่สร้างเอนไซม์หลายชนิดและส่งไปย่อยอาหารที่ลำไส้เล็ก ส่วนที่เป็นต่อมไร้ท่อคือ ไอเลตออฟลังเกอร์ฮัน กระจายอยู่ทั่วไปในตับอ่อนซึ่งประกอบด้วยเซลล์แอลฟา เซลล์บีตา ทำหน้าที่สร้างฮอร์โมนที่เกี่ยวข้องกับการควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด ไอเลตออฟลังเกอร์ฮัน ในตับอ่อนสร้างฮอร์โมนที่สำคัญสองชนิดก็คือ อินซูลิน และกลูคากอน อินซูลินเป็นฮอร์โมนที่สร้างจากเซลล์บีตาที่บริเวณส่วนกลางของไอเลตออฟลังเกอร์ฮัน ทำหน้าที่สำคัญคือลดระดับน้ำตาลในเลือดให้เป็นปกติ เมื่อร่างกายมีน้ำตาลในเลือดสูง อินซูลินจะหลั่งออกมามากเพื่อกระตุ้นให้เซลล์ตับและเซลล์กล้ามเนื้อนำกลูโคสเข้าไปในเซลล์มากขึ้น กลูคากอนเป็นฮอร์โมนที่สร้างจากเซลล์แอลฟาที่บริเวณส่วนขอบของไอเลตออฟลังเกอร์ฮัน ทำหน้าที่ตรงข้ามกับอินซูลิน เมื่อระดับน้ำตาลในเลือดต่ำ กลูคากอนจะไปกระตุ้นการสลายตัวของไกลโคเจนจากตับและกล้ามเนื้อได้น้ำตาลกลูโคสแล้วปล่อยออกมา ทำให้เลือดมีระดับน้ำตาลเพิ่มขึ้น
ความผิดปกติในการสร้างฮอร์โมนของไอเลตออฟแลงเกอร์ฮันส์ที่พบบ่อยคือ การเป็นโรคเบาหวานจะตรวจพบระดับน้ำตาลในเลือดสูงกว่าปกติ อาการของคนที่เป็นโรคนี้โดยทั่วไปคือ ปัสสาวะมากและบ่อยครั้ง ทำให้กระหายน้ำมากผิดปกติ น้ำหนักตัวลดลงอย่างรวดเร็ว อ่อนเพลีย เซื่องซึม เมื่อยล้า อาการที่เกิดจากโรคเบาหวานดังกล่าว เกิดจากเซลล์ในร่างกายไม่สามารถนำน้ำตาลไปใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ อีกทั้งประสิทธิภาพของตับในการเก็บกลูโคสไว้ในรูปไกลโคเจนลดลง ทำให้หลังรับประทานอาหารแต่ละมื้อ ระดับน้ำตาลในเลือดจะสูงมากเป็นเวลานาน จนร่างกายต้องกำจัดน้ำตาลส่วนเกินเหล่านี้ออกทางปัสสาวะ โรคเบาหวานอาจแบ่งเป็นสองแบบ แบบแรกเกิดจากตับอ่อนไม่สามารถสร้างอินซูลินได้ ในการรักษาผู้ป่วยจึงต้องรับการฉีดอินซูลินทุกวัน เพื่อควบคุมระดับน้ำตาล และต้องอยู่ในการดูแลของแพทย์อย่างใกล้ชิด โรคเบาหวานแบบที่สอง เป็นแบบที่พบมากถึงร้อยละเก้าสิบของผู้ป่วยที่เป็นโรคเบาหวาน และพบได้ในบุคคลทุกเพศทุกวัย มีสาเหตุจากตับอ่อนของผู้ป่วยสร้างอินซูลินได้เป็นปกติ แต่ตัวรับอินซูลินผิดปกติ อินซูลินจึงทำงานไม่ได้ สาม ฮอร์โมนที่ควบคุมการสืบพันธุ์และการเจริญเติบโต การสืบพันธุ์และการเจริญเติบโตถูกควบคุมโดยฮอร์โมนหลายชนิด คือ กลุ่มฮอร์โมนจากอวัยวะสืบพันธุ์ กลุ่มฮอร์โมนจากต่อมหมวกไตส่วนนอก กลุ่มฮอร์โมนจากต่อมใต้สมองส่วนหน้า และกลุ่มฮอร์โมนจากต่อมไทรอยด์ สามจุดหนึ่ง กลุ่มฮอร์โมนจากอวัยวะสืบพันธุ์ อัณฑะเทสทิสและรังไข่โอเวอรี่ นอกจากสร้างเซลล์สืบพันธุ์แล้ว ยังทำหน้าที่เป็นต่อมไร้ท่อ สามารถสร้างฮอร์โมนประเภทสเตียรอยด์ได้หลายชนิด ในเพศชายเมื่อเข้าสู่วัยหนุ่ม เซลล์อินเตอร์สติเชียล interstitial cell หรือเซลล์เลดิก Leydig cell ซึ่งแทรกอยู่ระหว่างหลอดสร้างอสุจิในอัณฑะ ต่อมใต้สมองส่วนหน้า ให้สร้างฮอร์โมนเพศชายซึ่งเรียกว่า แอนโดรเจน ซึ่งประกอบด้วยฮอร์โมนหลายชนิดที่สำคัญคือ เทสโทสเตอโรน มีหน้าที่ทำให้เพศชายมีความสามารถในการสืบพันธุ์ กระตุ้นการสร้างสเปิร์ม ในเพศหญิงมีแหล่งสร้างฮอร์โมนเพศคือฟอลลิเคิลและคอร์ปัสลูเทียมในรังไข่ โดยระยะก่อนการตกไข่ เซลล์ฟอลลิเคิลจะสร้างฮอร์โมนเพศหญิงคืออีสโทรเจน ซึ่งมีหน้าที่ทำให้เพศหญิงมีความสามารถในการสืบพันธุ์ สามจุดสอง กลุ่มฮอร์โมนจากต่อมหมวกไตส่วนนอก แอนโดรเจนนอกจากสร้างจากอัณฑะแล้ว ยังสร้างจากต่อมหมวกไตส่วนนอกของทั้งเพศหญิงและเพศชาย ซึ่งมีปริมาณเล็กน้อยเท่านั้นเมื่อเทียบกับที่สร้างจากอัณฑะ ซึ่งมีผลต่อการเปลี่ยนแปลงของร่างกายไม่มากนัก สามจุดสาม กลุ่มฮอร์โมนจากต่อมใต้สมองส่วนหน้า เมื่อเข้าสู่วัยหนุ่มสาว ต่อมใต้สมองส่วนหน้าจะหลั่งโกนาโดโทรฟิน ซึ่งประกอบด้วยโฟลิเคิลสติมูเลติ้งฮอร์โมน และลูทิไนซิงฮอร์โมน ทำหน้าที่กระตุ้นการเจริญของรังไข่และอัณฑะ ให้สร้างเซลล์สืบพันธุ์และฮอร์โมนเพศ ในเพศชาย โฟลิเคิลสติมูเลติ้งฮอร์โมน กระตุ้นการเจริญเติบโตของอัณฑะและหลอดสร้างอสุจิให้สร้างอสุจิ ส่วนลูทิไนซิงฮอร์โมน กระตุ้นกลุ่มเซลล์อินเทอร์สติเชียลให้หลั่งเทสโทสเตอโรน ส่วนในเพศหญิง โฟลิเคิลสติมูเลติ้งฮอร์โมน กระตุ้นการเจริญของโฟลิเคิลในรังไข่ ขณะที่โฟลิเคิลเจริญสร้างอีสโทรเจน ส่วนลูทิไนซิงฮอร์โมนจะกระตุ้นการตกไข่
สามจุดสี่ กลุ่มฮอร์โมนจากต่อมไทรอยด์ ไทรอกซินในมนุษย์นอกจากทำหน้าที่ควบคุมเม็ดอัตราเมตาบอลิซึมของร่างกายดังกล่าวแล้ว ยังควบคุมการเจริญเติบโตของร่างกายและการเจริญของสมอง การขาดไทรอกซินในวัยเด็กจะมีผลทำให้การพัฒนาร่างกายและด้านสมองด้อยลง สี่ ฮอร์โมนที่ควบคุมการรักษาดุลยภาพของน้ำและแร่ธาตุ ร่างกายมนุษย์ประกอบด้วยน้ำและสารต่างๆ โดยมีน้ำประมาณ สองในสาม ของน้ำหนักตัว น้ำมีบทบาทสำคัญในร่างกาย เช่น เป็นตัวกลางในการเกิดปฏิกิริยาเคมีของกระบวนการเมตาบอลิซึม สี่จุดหนึ่ง ฮอร์โมนจากต่อมใต้สมองส่วนหลัง แอนติไดยูเรติกหลั่งจากต่อมใต้สมองส่วนหลัง ทำหน้าที่ควบคุมดุลยภาพของน้ำ โดยแอนติไดยูเรติกไปกระตุ้นให้ท่อขดส่วนปลายของหน่วยไตและท่อรวมดูดน้ำกลับเข้าสู่หลอดเลือด สี่จุดสอง ฮอร์โมนจากต่อมหมวกไตส่วนนอก มิเนราโคคาทิคอยด์ สร้างจากต่อมหมวกไตส่วนนอก มีหน้าที่หลักในการควบคุมดุลยภาพของน้ำและแร่ธาตุในร่างกาย ฮอร์โมนที่สำคัญในกลุ่มนี้คือแอลโดสเตอโรน ซึ่งควบคุมการทำงานของไตในการดูดกลับน้ำและโซเดียมเข้าสู่หลอดเลือด และขับโพแทสเซียมออกจากท่อหน่วยไตให้สมดุลกับความต้องการของร่างกาย สี่จุดสาม ฮอร์โมนจากต่อมไทรอยด์และต่อมพาราไทรอยด์ ฮอร์โมนจากต่อมทั้งสองนี้ทำหน้าที่สำคัญในการควบคุมสมดุลของแคลเซียม ร่างกายต้องการแคลเซียมในปริมาณเล็กน้อย แต่ถ้าได้รับในปริมาณที่ไม่เพียงพอหรือมากเกินไป อาจส่งผลกระทบต่อร่างกายได้ พาราทฮอร์โมน หรือต่อมพาราไทรอยด์ฮอร์โมน เป็นฮอร์โมนที่สร้างจากต่อมพาราไทรอยด์ ซึ่งเป็นต่อมขนาดเล็กติดอยู่ด้านหลังของต่อมไทรอยด์ข้างละสองต่อม ต่อมนี้มีความสำคัญในสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมเท่านั้น พาราทฮอร์โมนควบคุมสมดุลของแคลเซียมในเลือดให้ปกติ ถ้ามีพาราทฮอร์โมนน้อยกว่าปกติ ทำให้การดูดกลับแคลเซียมที่ท่อหน่วยไตและการสลายแคลเซียมจากกระดูกน้อยลง ถ้าระดับแคลเซียมในเลือดต่ำทำให้กล้ามเนื้อเกิดอาการเกร็งและชักกระตุก การบีบตัวของหัวใจอ่อนลงอาจทำให้เสียชีวิตได้ อาการดังกล่าวสามารถรักษาได้ด้วยวิธีการให้ฮอร์โมนชนิดนี้พร้อมกับวิตามินดี การทำงานของพาราฮอร์โมนจากต่อมพาราไทรอยด์ในการควบคุมสมดุลของแคลเซียม จะทำงานร่วมกับแคลซิโทนินจากต่อมไทรอยด์ ห้า ฮอร์โมนที่ทำหน้าที่อื่นๆ นอกจากการทำงานของฮอร์โมนที่กล่าวมาข้างต้น ยังมีฮอร์โมนที่ทำหน้าที่อื่นๆ ซึ่งล้วนแต่มีความสำคัญต่อร่างกาย เช่น เมลาโทนินสร้างจากต่อมไพเนียล ซึ่งในมนุษย์อยู่บริเวณระหว่างซีรีบรัมซีกซ้ายและซีกขวา ทำหน้าที่บอกถึงเวลาของรอบวัน โดยจะมีการสร้างออกมามากเมื่ออยู่ในที่มืด และสร้างออกมาน้อยเมื่ออยู่ในที่ที่มีแสงสว่าง ออกซิโทนิน หลั่งจากต่อมใต้สมองส่วนหลัง ทำให้กล้ามเนื้อเรียบที่มดลูกบีบตัว โพรแลคตินทำหน้าที่กระตุ้นต่อมน้ำนมให้สร้างน้ำนม เพื่อเลี้ยงลูกอ่อนหลังคลอด เอนดอร์ฟิน เป็นสารที่ทำหน้าที่ระงับความเจ็บปวด และช่วยเพิ่มความตื่นตัว มีชีวิตชีวาและความสุข
จากข้อมูลในคลิปนี้จะเห็นว่าฮอร์โมนที่สร้างมาจากต่อมไร้ท่อและเนื้อเยื่อต่างๆในร่างกาย เป็นสารเคมีที่มีความสำคัญที่ใช้ในการควบคุมการทำงานของระบบต่างๆ และรักษาดุลยภาพของร่างกาย ขอบคุณคุณครูและเพื่อนๆทุกคนที่ตั้งใจดูคลิปของพวกเราจนจบ หวังว่าคลิปของพวกเราจะเป็นประโยชน์แก่เพื่อนๆ ขอบคุณค่ะ